ต้นปีหน้านะครับ เข้าไปในเว็บไซต์สภาจะมีสิ่งที่เรียกว่าแฟ้มผลงานสส
อืมอืมอา
โอ้โฮ
ครับ ก็
เออสนุก
ประชาชนไปตรวจการบ้านกันได้นะเออ
คือตอนนี้ครับ ถ้าเราไปดูหน้าเว็บไซต์เก่าเนี่ย มันจะคล้ายๆป้ายงานศพอะครับ
ครับ
ก็คือชาตะมรณะเข้ามาเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
ครับโอ้โฮเปรียบเทียบจะเห็นภาพ
เออ
เออ <chuckles>
แต่ว่าถ้าถ้าเข้าหน้าเว็บไซต์ใหม่ตอนต้นปี
ครับ
ครับ
ก็จะเจอแล้วว่าสสคนนี้ประวัติการเลือกตั้งเป็นยังไง ย้ายมาแล้วกี่พรรคเสนอกฎหมายไปแล้วกี่ตัวอภิปรายเรื่องอะไรบ้าง
อืม อืม
อะฮะ
อ่าก็คือเก็บรวบรวมพวกเราที่เป็นคนเลือกสสเขตก็ไปดูเลยว่าสสเขตเราทำงานคุ้มเปล่า
อืมๆ อ
อืา
อ่
โอ
ม
านะครับ
เค
อันนี้ก็เรียกว่าโปร่งใสเรื่องแมนนะ
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็จะเปิดเผยสิ่งที่เรียกว่าผู้ช่วยผู้เชี่ยวผู้ชำสสด้วย
อืม
คืออะไรครับ?
ก็คือตำแหน่งทางการเมืองที่สสแต่ละท่านตั้งขึ้นมาเนี่ยครับ
ครับ
อ๋อ
มันจะเป็นตำแหน่งที่เอาไว้สนับสนุนการทำงาน
ครับ
ครับ
แต่หลายครั้งเป็นตำแหน่งที่เอาไปหาผลประโยชน์
อื
เช่นไปอ้างตัวว่า
ม
อืม
เป็นผู้ช่วยสสแล้วก็ไปขอโครงการนั้นโครงการนี้
อืม
อืมๆๆๆแล้วบางทีเช็กไม่ได้ใช่ไหมครับ
นะครับ หรือว่าอาศัย อ่าหรือว่าอาศัยช่องทางของการเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปเรียนหลักสูตรระดับสูง
อ๋อ
ของของสถาบันต่างๆ
ครับผม
อา
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการความโปร่งหรือบางคนก็เอ่อเพิ่งมีเพิ่งมีข้อเอ่อวิพากษ์วิจารณ์ไป
ครับผม
ครับ
เรื่องการเอาคนในครอบครัว
อืม
ครับ
มาเป็นผู้ช่วย
อืม
และคนนี้ทำงานจริงหรือเปล่า
ครับ
อืม
ไอ้พวกนี้แทนที่เราจะมานั่ง
ๆอืม
defend กันเป็นเคสเคสเนี่ยเปิดให้หมดเลยดีกว่า
อา
อืมอืม
อ่านะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ของสภาโปร่งใส
อ๋อ โอเค
โอ้โฮครับผม
ครับ